ก็อยากจะมีภายในปีเสือเนี่ยแหละแต่ว่าพี่ๆหลายๆคนที่เตยรับงานไว้อะเขาก็บอกว่าเอ้ยให้เมียมทางานในส่วนน้อะไรเงี้ยไม่ได้พี่จะมีปีเสือองย สายอะไรครับว่ายังไงต้องให้ลูกพามีนะมีมีวันไทยตกหรือว่าหลายสูตรท่าทางมูเตลูต้องลึกสุดใจร่งสดของวันน้องไ่สบายครั้งแรกไหมครั้งแรกครับแล้วก็ตกใจมากเพราะว่ามันเป็นสาไข้ซึ่งถูกวินิจฉัยมปแล้วตอนแรกอะตอนนี้การเข้าโรงพยาบาลอะมันแบบ มันไม่เหมือนเดิมแล้วพอลูกเราถึง8ปดโมงตอนแรกตตั้งแต่ตีสี่เราไม่ได้นอนแล้วเพราะเราก,ากังวลว่าไข้ก็สามสิบเก้าเราก็ตกใจมากเพราะลูกเราไม่เคยเป็นเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปเรา walk in เข้าไปได้เลยแล้วก็แต่ตอนนี้ลูกเราต้องโดน swab เราต้องโดน swab เราก็ต้องตรวจเลือดตรวจเยอะมากก่อนที่จะแบบถึงกระบวนการธรรมดาเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบคือที่ที่ปวดใจที่สุดก็คือเวทมนตะเลือดครั้งแรกโอ้โหแบบ แล้วพอร้องไห้แล้วเขาตะโกนชื่อป้าป้ามามาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่เคยเจอเนาะอาจจะแบบผมเพิ่งเคยมีลูกอ่ะพอผมเห็นแบบนั้นแล้วแบบใจมันมันไม่ไหวเลยอ่ะแบบผู้ชายอ่ะมันอยู่ไม่ไหวจริงๆอ่ะเข้าใจเาอยากเ็บใช่แล้วก็เข้าใจพ่อแม่แต่ว่าเราก็รู้แหละว่ามันเป็นกระบวนการของการรักษามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรแต่ว่าครั้งแรกของเราเรารู้สึกเจ็บปวดตอนแรกรุนไหมคะว่าแบบเอา้องเกิดเรอโควิดอะไรอย่างเงี้ยกลัวหมดเลยนะ เพราะว่าเวทมนต์อ่ะขนาดเราพาเขาไปเที่ยวน้ําตกนั่งเครื่องบินตากฝนเขาไม่เคยป่วยเลยแต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้สาเหตุมันมาจากอะไรเพราะพวกเราสวอปทุกวันเนี่ยเราตรวจกันตลอดเราเราเราดูแลดีอยู่แล้วเรื่องเรื่องคนเข้ามาเรื่องลูกอะไรย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็แปลกคุณหมอบอกว่ามันมาทางอากาศได้ป่วยป่วอยู่กี่วันทาห้าวันที่มีไข้ขึ้นแล้วก็ลงไข้ไไข้ขึ้นขึ้นลงลงไข้ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ท้องเสียครับเป็นอะไร สากไข่คือเวลาไข่าหายแล้วก็จะมีผื่นแดง,แดงใช,ใช่เป็นเรื่องปกติเด็กเด็กเกือบทุกคนจะต้องเป็นเหมือนเราเป็นอิสุอิสัยแม,ม่แต่โคุณแม่เขาก็จะตรองหน,หน่อยๆน่อยแต่ว่าก็เป็นห่วงใช่เพราะว่าตอนนี้เราทํางานเริ่มทํางานกันทั้งคู่แล้วโชคดีที่เรามีที่เลี้ยงแล้วก็ปู่ย่าตายายที่ไปทุกวันก็เหมือนเรามีคนช่วยดูแล้วเราก็ไว้ใจเพราะคือพ่อแม่ของเราแล้วอยากเราออก กแบบก,ก็เล็กไม่ได้ฉีดวัคซีนคพ่อแม่ยังต้องระวังก็เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนลําดับแรกเพราะลูกเราอยู่แต่บ้านใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตั้งแต่ตัวเราแม่บ้านเรามีอะไรเราก็ต้องไปทําตามก่อนเช่นวัคซีนบูธหรือจองอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องต้องทําให้ดีที่สุดก็คือที่สวอกก็จะอยู่ที่บ้านเราก็จะดูแลตัวเราบ่อนแต่ามจริงแล้วโลกนี้มันทําอะไรเด็กเล็กไม่ค่อยได้ ต้องระวังไม่ติดดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไหดีแล้วครับกลับมาซนเหมือนเดิมแล้ววันนี้คุณกอดูตื่นเช้าแล้วค่ะน้องเด้วยแล้วก็เพิ่งแบบไปบูธมาแล้ววันที่สองใช่แล้วมันเปรี้ยามากเลยตอนนีน้ <c oughs> <c oughs> เปรี้ยแบบเปรี้ยเลยอ่ะอาการเป็นไงคอาการคือแบบมึนๆอ,อื่นๆเปรียยปร้ยประมาณนี้นมีวันแรกมีครับแล้วก็ขึ้นไส้อะไรเงี้ยรีบไปบูธนะครับ ดึงใน<พ>ี่คือแผลท้องไม่ใช่ไม่ใช่มันก็แปลกๆอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราด้วยแต่ละคนภูมิต้านทานไม่เหมือนกันอยากอยากมีคนไม่แม่ทอ,อ,อตอนนี้เหรอตอนแรกก็อยากจะมีภายในปีเสือเนี่ยแหละ<ช>แต่ว่าพี่ๆหลายๆคนที่เตยรับงานไว้อะเขาก็บอกว่าเฮ้ยให้ให้เมียมึงทำงานให้กูก่อนนะอะไรเงี้ยคือตอนนี้เตยกำลังจะมีดีเซนเตอร์ใหม่แล้วก็ละครเรื่องใหม่ กำลังจะถ่ายใช่แล้วคนที่เป็นผู้กำกับก็คือพี่ๆเราทั้งนั้นพี่หนุ่มอัตพรพี่อุ๋ยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเหมือนงานเพื่อนมาแล้วก็ต้องใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวให้จบแล้วค่อยท้องนะหรือว่าใกล้ๆก็ได้บอกว่าไม่ได้พี่กูจะมีปีเสืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แพ้แ้งใช่แต่ว่าอะไรจะเกิดก็เกิดครับก็อยากมีคนหนึ่งอยู่แล้วตั้งใจว่าจะสองคนใช่ตั้งใจไว้หญิงชายหญิงแล้วอย่างคนที่สองนี่เจาะจงเพชร ศึกษาวิธีการว่าจะยังไงลูกศึกษาวิธีการด้วยแล้วก็กําลังคิดว่าเอ๊ะต้องวิทยาศาสตร์ไหมเพราะว่าอย่างเวทมนต์เนี่ยคือธรรมชาติครั้งเดียวแต่ตอนเนี้ยเราเลือกเลยเราจะได้ไม่ต้องลุ้นอ๋อแลคืออะไรคืออะไรอาจะอาจะแต่ว่าน่าจะธรรมชาติช่วงเนี้ยวิทยาศาสตร์ไปลําบากเหลือเกินต้องใช้ธรรมชาติบําบัดละล่ะศึกษาองไรคะว่ายังไงต้องให้ลูกศรมีนะมีมีวันไข่ตกออหรือว่าหลายสูตร ท่าทางมูเตลูเอาัวเอาชัวเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ต้องลึกสุดใจจบจบหมายหายใจหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยใช่ครับอ๋อไม่มีครับไม่มีคือตอนนี้นางนางเป็นเบบี้บูกลับมาอีกแล้วคือเลี้ยงลูกทำงานใช่ไหมคือตอนนี้แต่ก่อนเนี่ย นางเป็นแม่เนี่ยนางก็ว่างไปใบเตยไม่เคยว่าง oh. พอว่างปีหนึ่งนางก็คือใช้ชีวิตกับลูก oh. ขายของออนไลน์ทํานูน่ทนทํานี่เปิดร้านเล็บ oh. แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพึบงานมาพร้องมันหมดเลย oh. นางก็เลยรู้สึกจะทําดีได้ดีเหมือนเดิมไหมจะเต้นได้เหมือนเดิม <Pan ic. S 1> คือแพนิคแล้วก, <Pan ic. S 1> แวก็แล้วก็เป็นเบบี้บูเราก็บอกนะ oh. ว่าลงขนาดนี้แบบไม่ใช่เราไม่ได้กลัวอะไรแต่ว่าพ่อแม่เขาก็อ่าน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพ่อแม่เขาเข้าใจเขารู้ว่าเป็นยังไงอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยเล่น Facebook เพราะเรารู้แล้วว่าวันหนึ่งที่เราเข้าไปอ่านเนี่ยมันมีแต่เพื่อนเราระบายอะไรก็ไม่รู้ <c oughs> อย่างเช่นผู้หญิงบางคนก็แบบซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่ได้ไม่ได้ลูกชิ้นก็ <c oughs> ลงล <c oughs> ะใช่เ<อ>พราะไม่งั้นชีวิตเราก็เครียดอยู่แล้วอะเราก็เลยไม่ค่อยไปเล่นตรงนั้นเราดูทิกตอกเอาสนุกกว่าใช่เต้นๆกันขำๆก็ปลอบใจแต่บางทีเขาก็แบบเหมือนอยากคุยกับเพื่อนผู้หญิงเขาอะ เหมือนเพื่อนผู้หญิงเขาโทรมาคุยกันนะ่ะแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยทรงเนี้ยเพราะว่าตั้งแต่มีชีวิตคู่กับสุภาพสตรีแบบยืนยาวเนี่ยอารมณ์ดีเนี่ยตอนหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีแค่2วันเท่านั้นนอกนั้นก็นะนกนคือประจรําเดือนมาประจเรํเดือนหมด<อ>ก็โดนด่าทุกวันน่ะตอนชั่วโมงเนี้ยก็เลยชินละ<อ>คือไม่อารมณ์ดีน้อยมากอะชินแล้ยัง ล้มสิแล้วลโดนบ่นไหมโดนบ่นโอ้โหทุกวันด่าสารพัดอะไรไม่รู้แต่กลายเป็นเรื่องขำไปแล้วเข้าใจคุณแม่แล้วก็เข้าใจพ่อแล้วบางทีบางทีพ่อบ่นแม่อย่างเมื่อวานเงี้ยขับรถไปด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะมองหน้ากันผู้ชายแล้วยิ้มก็เห็นไหมล่ะทำเขาไปเยอะทําเขาไปเยอะทําแม่ไปเยอะอะไรเงี้ยเราก็ขำว่าแบบคือเราต้องเป็นเสียสละอยู่แล้วตั้งแต่แล้วมีลูกสาวอีกนี่ขนาดลูกสาวยังไม่โตนะ คือตอนนี้พลังงานเพศหญิงเต็มบ้านไปหมดก็คืออ่อนไหวไปหมดแม้กระทั่งสีห้องตุ๊กตาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ผมอีกแล้วเลยนะฮะไม่มีพวกรับก็เลยต้องอยู่คนเดียวมนระบายกับการแสดงเอารอลูกชายใช่เราลูกชายมาไม่ต้องห่วงเขาลงไปอย่างนั้นเฉย็ขอบคุณครับขอบคุณครับ